สวัสดีค่ะพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้นะคะวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าเช้านี้เราจะศึกษาด้วยกันจากพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบเอ็ดข้อที่เจ็ดถึงสิบเก้าในหัวข้อที่บอกว่าหมายสำคัญและการข่มเหงพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่าพวกเขาทูลถามพระองค์ว่าพระอาจารย์เหตุการณ์พวกนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรเป็นหมายสำคัญว่าใกล้จะเกิดขึ้นแล้วพระองค์จึงตรัสว่าระวังให้ดีอย่าให้ใครล่อลวงท่านให้หลงเพราะว่าจะมีหลายคนมาต่างอ้างนามของเราบอกว่าเราเป็นผู้นั้นและบอกว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้วอย่าตามเขาไปเลยเมื่อพวกท่านได้ยินเรื่องสงครามและการจลาจลอย่าตื่นตกใจเพราะว่าสิ่งเหล่านั้น จำเป็นต้องเกิดขึ้นก่อนแต่วันสิ้นยุคจะยังมาไม่ถึงทันทีแล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าประชาชาติกับประชาชาติและอาณาจักร กับอาณาจักรจะต่อสู้กัน ทั้งจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่และการกันดารอาหารและโรคระบาดในที่ต่างๆและจะเกิดความน่าสะพรึงกลัวและหมายสำคัญใหญ่ๆจากฟ้าสวรรค์ แต่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นเขาทั้งหลายจะจับพวกท่านไว้และจะข่มเหงและจะส่งมอบท่านเห็นแก่นามของเราสิ่งนี้จะเกิดกับพวกท่านเพื่อที่ท่านจะได้เป็นพยาน เพราะฉะนั้นท่านจะต้องจดจำไว้ว่าไม่ต้องเตรียมก่อนว่าจะแก้คดีอย่างไรเพราะว่าเราจะให้คำพูดและปัญญาแก่ท่านซึ่งพวกศัตรูของท่านทั้งหลายจะต่อต้านและคัดค้านไม่ได้แม้แต่บิดามารดาญาติพี่น้องและมิตรสหาย ก็จะมอบตัวพวกท่านไว้และพวกเขาก็จะฆ่าพวกท่านบางคน ทุกคนจะเกลียดชังพวกท่านเพราะนามของเราแต่ผมสักเส้นหนึ่งของท่านก็จะไม่เสียไปพวกท่านจะได้ชีวิตรอดโดยความทรหดอดทนของท่านนะ พระเยซูคริสต์เองนะคะพระองค์ไม่ได้ปล่อยให้สาวกเผชิญปีแห่งความทุกข์ยากลำบากซึ่งจะมีมาโดยไม่ได้มีการเตรียมพร้อมอะไรพี่น้องพระองค์ทรงเตือนพวกเขาเรื่องการที่ จะมีพระเมสสิยาเทียมเท็จนะจะมีภัยพิบัติธรรมชาติและการกดขี่ข่มเหงเกิดขึ้น แต่พระองค์ทรงให้ความมั่นใจว่าพระองค์จะทรงสถิตอยู่กับพวกเขาปกป้องพวกเขาและผู้คนจะรู้จักอาณาจักรของพระองค์ผ่านทางพวกเขาพระเยซูยังทรงสัญญาด้วยว่าในที่สุดพระองค์จะเสด็จกลับมาด้วยฤทธิ์อำนาจและพระสิริเพื่อมาช่วยพวกเขาให้รอด พระเยซูทรงบอกกับพวกสาวกของพระองค์ว่า ก่อนที่พระวิหารจะถูกทำลายและจะมี จะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นก็คือ ประการที่หนึ่งพระเยซูตรัสว่าจะมีหลายคนอ้างว่าเป็นพระเมสสิยาในข้อที่แปดบอกว่าอะไรคะระวังให้ดีอย่าให้ใครล่อลวงท่านให้หลงเพราะว่ามีหลายคนมาต่างอ้างนามของเราบอกว่าเราเป็นผู้นั้นและบอกว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว เมื่อเวลาที่จะใกล้สิ้นยุคนะคะพี่น้องการล่อลวงด้านศาสนาจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงในโลกพระคริสต์ทรงเป็นห่วงผู้ที่เชื่อและผู้ที่ติดตามพระองค์จึงเตือนให้ระวังการล่อลวงทางฝ่ายวิญญาณที่จะมาถึงอย่างแพร่หลายในโลก จะมีสิ่งที่เรียกว่าเทียมเท็จเกิดขึ้นอย่างมากมายพี่น้องในโลกนี้ และถ้าเราเองไม่ได้ยึดมั่นในพระเจ้าหรือเราเองไม่ได้อ่านหรือว่าศึกษาเข้าใจพระคัมภีร์ไม่ได้อธิษฐานพี่น้องเราจะแยกแยะระหว่างสิ่งที่เป็นของแท้กับของเทียมไม่ออกเลยนะคะ ประการที่สองพระเยซูคริสต์ตรัสว่าจะเกิดสงครามในข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบบอกว่าเมื่อพวกท่านได้ยินเรื่องสงครามจะมีการจลาจลอย่างตกอย่าตกตื่น อย่าตื่นตกใจเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นก่อนแต่วันสิ้นยุคจะยังมาไม่ถึงนะคะ เรื่องเหล่านี้จะเกิดขึ้นแน่นอนจะมีการต่อสู้จะมีสงครามโดยเฉพาะสงครามที่มีการต่อสู้อาจจะเป็นเรื่องด้วยความรุนแรงทุกประเภทที่เข้ามานะและก็รวมไปถึงสงครามฝ่ายจิตวิญญาณที่จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นแต่พระเยซูคริสต์ก็ทรงเตือนสาวกบอกว่า ไม่ต้องตกใจกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้ จะยังไม่ได้มาทันทีนะคะ เป็นเพียงแค่การเตือนเท่านั้นเองแต่ให้เราเตรียมชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราให้เตรียมพร้อมอยู่เสมอกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ประการที่สามพระเยซูเสริมว่าจะเกิดแผ่นดินไหวยิ่งใหญ่ซึ่งทำให้เกิดการกันดารอาหารนะคะมีโรคระบาดต่างๆในข้อที่สิบเอ็ดนะเกิดความน่าสะพรึงกลัวและมีหมายสำคัญจากฟ้าสวรรค์ เหตุแต่เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในระหว่างสมัยที่พระเยซูทรง ทรงทำภารกิจของพระองค์อยู่ณเวลานั้น แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นการเล็งถึงว่าจะมีช่วงกาลยุคเกิดขึ้นนะก่อนที่พระเยซูพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาในโลกนี้ซึ่งปัจจุบันพี่น้องเราพบว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแผ่นดินไหวการกันดารอาหารหรือว่าโรคระบาดต่างๆเนี่ยได้เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วพี่น้องโดยเฉพาะสถานการณ์โควิดใช่ไหมที่หลายคนวิตกกังวลนะ มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นและส่งผลซึ่งสถานการณ์โควิดก็ส่งผลกระทบไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างมากมายนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนแต่สิ่งที่เราเองทำได้ก็คือการเตรียมชีวิตและจิตใจของเรานั่นเองนะคะ ประการที่สี่พระเยซูสอนว่าการข่มเหงผู้เชื่อจะเกิดขึ้นทั่วไปและทวีความรุนแรงขึ้น พวกสาวกจะถูกเจ้าหน้าที่รัฐข่มเหงเนื่องจากคำพยากรณ์ของพระเยซูนะคะดูเหมือนว่าคำตรัสของพระองค์ในข้อที่ตั้งแต่ สิบสองถึงสิบเจ็ด คงไม่ได้หมายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับสาวกก่อนที่กรุงเยรูเยรูเยรูซาเล็มจะแตกนะคะเท่านั้นแต่หมายถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับสาวกผู้เชื่อในช่วงกาลีกาลยุคด้วย การข่มเหงจะเกิดขึ้น นะพวกเขาจะถูกขังคุกจะถูกทรยศจะถูกเกลียดชังนะคะการข่มเหงที่พวกสาวกจะต้องเผชิญจะเกิดขึ้นก่อนการข่มเหงครั้งใหญ่ที่สาวกจะต้องเผชิญในอนาคตอย่างแน่นอน พี่น้อง พี่น้องในสมัยก่อนเขาเองถูกกดขี่ข่มเหงอย่างไรปัจจุบันเราเองก็อาจจะต้องถูกกดขี่ข่มเหงเพราะว่าเราเองจำเป็นจะต้องได้รับการทดสอบที่มาจากพระเจ้าพี่น้อง ทองแท้สามารถพิสูจน์ได้ด้วยไฟความเชื่อของเราที่เป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้าก็จำเป็นจะต้องพิสูจน์ด้วยเช่นเดียวกัน แต่สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเราเองได้ทำหน้าที่ของเราอย่างสัตย์ซื่อในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแล้วพี่น้องเราไม่จำเป็นต้องกลัวการทดสอบที่มาจากพระเจ้าใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราทำหน้าที่ของเราอย่างสัตย์ซื่อแล้วเรามีชีวิตที่ ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเรามีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าเราเป็นเราไม่จำเป็นต้องกลัวพี่น้องเพียงแค่ทำไมคะทุกวันนี้ให้เราเตรียมชีวิตของเราให้พร้อมกับการที่พระเยซูคริสต์จะกลับมาเท่านั้นเองนะเตรียมความพร้อมอย่างไรดำเนินชีวิตของเราทุกวันโดยการที่เราได้ใกล้ชิดในพระเจ้านะอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์สามัคคีธรรมและร่วมนมัสการกับพี่น้องเพื่อทำไมคะเพื่อชีวิตของเราเองจะอยู่ในทางของพระเจ้าและอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเมื่อวันนั้นวันที่พระองค์เสด็จกลับมาเราก็พร้อมจะไปกับพระองค์นะก็ขอพระเจ้าของพระเจ้าในเช้าวันนี้ได้เกิดผลในชีวิตของพี่น้อง เพื่อที่เราเองจะเดินชีวิตที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเสมอให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่ทรงหนุนใจข้าพระองค์ทั้งหลายว่าในช่วงกาลยุคที่จะเกิดขึ้นณเวลานี้เราเองจำเป็นจะต้องถูกทดสอบ ในหลายครั้งเรารู้ว่า ความ ทุกข์ระทมต่างๆเหล่านั้นก็ทำให้เราทั้งหลายได้เข้มแข็งและก็เติบโตขึ้นในพระองค์อยู่เสมอขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาให้เราทั้งหลายมีชีวิตที่อยู่ ที่ติดสนิทอยู่กับพระองค์อยู่เสมอในทุกๆวันข้าแต่พระเจ้าโดยการที่เราทั้งหลายดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระองค์ยึดมั่นในพระคำของพระองค์เพื่อที่เราเองจะตอบสนองต่อพระคำของพระองค์ในการดำเนินชีวิตของเราในทุกๆวันเช่นเดียวกันเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ